จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถเปลี่ยนกระบวนการทำงานเดิมๆซ้ำๆให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติได้ ซึ่งในวันนี้นะคะ สถาบันไทยเยอรมันของเรา จะพาทุกท่านไปชมเทคโนโลยีกระบวนการอัตโนมัติกันค่ะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรกับภาคอุตสาหกรรมทำไมปัจจุบันเริ่มมีการนำระบบ Automation System เข้ามาใช้มากขึ้น ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อนุพงศ์สิงหะครับ ผู้ดูแลแผนกเทคโนโลยีขบวนการอัตโนมัติครับขบวนการอัตโนมัติก็คือการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการอัตโนมัติให้สอดคล้องกันครับ แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาในส่วนของฝ่ายผลิตให้ดีขึ้นด้วยครับ บริการของแผนกเทคโนโลยีกระบวนการอัตโนมัติ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางด้านฝึกอบรม แล้วก็ให้คำปรึกษาในโรงงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับ เราได้จัดทำหลักสูตรขึ้นมานะครับ หลายๆ หมวดวิชาเพื่อเอามาให้บริการทางด้านอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่นในหมวดของไฟฟ้าพื้นฐานและไฟฟ้าโรงงานนะครับ ในส่วนของ PLC เราได้มี แบ่งออกเป็นโซนทั้งโซนญี่ปุ่นแล้วก็โซนยุโรปในหมวดของ Communication and Network ในส่วนของหมวดนี้นะครับ ก็เป็นหมวดที่สำคัญหมวดหนึ่งเอาไว้ใช้สำหรับ Communication เอาไว้สำหรับ Connectivity Data จาก Field Level ขึ้นสู่ในส่วนของ Monitoring ได้นะครับ ถัดไปในหมวดของ Touch Screen และ SCADA ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้ทางด้านของ GUI ทางด้านดีไซน์ทางด้านของ Connectivity ต่างๆนะครับ ระดับ Machine ระดับ Virtualization ครับ ในส่วนของแผนครับ หมวดถัดไปครับ ในหมวดของ Sensor และ Machine Vision ครับ ถ้าพูดถึงเซนเซอร์เราก็เข้าใจกันดีว่าเซนเซอร์มีอยู่หลาย แบรนด์หลายรุ่นนะครับ ในภาคอุตสาหกรรมที่เราใช้กันอยู่นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวเซนเซอร์ที่เราใช้กันอยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในติดตั้งอยู่ในเครื่องจักรแล้วก็ดึง Data ขึ้นไปสู่ controller นะครับ ผู้ใช้งานด้าน controller ต้องมีการเขียนโปรแกรมเข้าไป ดึง Data นะครับ ขึ้นไปโชว์ที่ระดับ Monitoring ได้เช่นกันครับ ในส่วนของจุดแข็งของเรานะครับ เรามีความพร้อมทางด้านของเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีความพร้อมทางด้านของวิทยากรที่มีความสามารถมาตอบโจทย์ในทางอุตสาหกรรมแต่ละด้าน นะครับลำดับต่อไปเราก็มีความพร้อมทางด้านของ ชุดฝึกที่สามารถรองรับผู้เข้าฝึกอบรม1คนต่อชุดนะครับ ที่สำคัญคือเรามีความพร้อมทางด้านของความรู้และทักษะที่สามารถช่วยให้ผู้ฝึกอบรมสามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ ก็จะขอเชิญชวนนะครับในส่วนของลูกค้าทางภาคอุตสาหกรรมนะครับ ทุกๆประเภทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีกระบวนการอัตโนมัตินะครับ เข้ามาลองศึกษาแล้วเข้ามาเรียนรู้ในส่วนของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอัตโนมัตินะครับ เพื่อจะได้รู้ถึงวิธีการ ทำระบบ network ทำ communication ต่างๆ รวมถึง กลุ่มของ PLC หรือหมวดต่างๆที่ได้เคยกล่าวไปแล้วนะครับ เพื่อจะให้ทางผู้เข้าฝึกอบรมนั้นได้มีทักษะและความรู้ออกไปใช้กับงานจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีกระบวนการอัตโนมัติ สามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะ